สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น NWR ค่ะ หรือว่านวรัตน์นั่นเองนะคะ โดยหุ้นตัวนี้นะคะ กลับกลายเป็น turnaround แล้วค่ะ เพราะว่าราคาหุ้นตอบรับจากเรื่องแนวโน้มผลประกอบการที่ไตรมาสที่สองออกมาโดดเด่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าดักสะสมกันไว้ก่อนที่ราคาจะวิ่งแรงมากไปกว่านี้นะคะ จากข้อมูลข่าวสารที่เด็กแนวเอามารวมประกอบกันนะคะ ประเมินเป็นตัวเลขการรับรู้รายได้ในช่วงไตรมาสที่สองค่ะ ว่าอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งงานใหญ่ที่ได้รับเข้ามาค่ะ ก็คือเรื่องอุโมงค์ส่งน้ำกทม สองพัน ล้านบาทที่ที่ไม่รวมในนี้นะคะ แล้วก็งานใหญ่เมื่อปีก่อนคือโรงไฟฟ้า สอง โรงมูลค่า สองจุดแปด พันล้านบาท โดยจะรับรู้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะ โดยถ้าเกิดให้อัตรากำไรสักประมาณ ห้า เท่านะคะ ไตรมาสที่หนึ่งก็จะทำให้ไตรมาสที่สองนี้มีกำไรไม่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านบาท รวม สอง ไตรมาสก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ขณะที่ หก เดือนของปีก่อนนะคะ ขาดทุนกว่า แปดสิบแปด ล้านบาท นับตั้งแต่ปีนี้ก็มีโอกาสได้เห็น สามร้อย ล้านบาทกำไรนะคะ นี่คือการ turnaround ค่ะ ทำให้ book value ตอนนี้นะคะ สูงถึงระดับประมาณ หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์เข้าไปเลยค่ะ โดยตอนนี้กราฟเองนะคะ ก็แกว่งตัวในกรอบแคบ แต่ว่ามี เอ็ม เอ ซี ดี โค้งตัวเป็นสัญญาณซื้อค่ะ ซึ่งประเมินได้ว่าราคาหุ้นนะคะ มีโอกาสที่จะยกฐานไปอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบห้า สตางค์ได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ หากราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงเหนือระดับดังกล่าวได้นะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะไต่ไปถึงระดับประมาณ แปดสิบห้า สตางค์ค่ะ โดยถ้าสัญญาณนะคะ ราคามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นยืนเหนือระดับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ชัดเจนนะคะ ก็มีโอกาสลุ้นค่ะว่านวรัตน์จะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงค่ะ สำหรับหน้าหนัง สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ แนะนำหุ้นลีค่ะ โดยหุ้นตัวนี้นะคะ มีข่าวดีอย่างแรกก็คือเรื่องวอลลุ่มที่เพิ่มขึ้นของหุ้นตัวนี้มีการสะสมรอบใหม่ ซึ่งจากที่เคยวิ่งแรงไปในช่วงประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ากำไรเซอร์ไพรส์ตลาด อันเป็นผลมาจากยอดของรายได้ของการขายอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และในช่วงแนวโน้มไตรมาสที่สองนี้นะคะ ผลประกอบการก็ยังคงมีแนวโน้มสดใสค่ะ เพราะว่า อี ยู ได้เปิดให้ไทยมีการนำเข้าเนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเนื้อไก่ค่ะ ขณะที่ปัญหาโรคระบาดในหมูแล้วก็วัวนะคะ ทำให้ผู้เลี้ยงต้องใช้อาหารคุณภาพสูง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าลีได้ประโยชน์ตรงจุดนี้เต็มๆค่ะ ซึ่งได้รับผลบวกจากการส่งออกไก่ทำให้อาหารสัตว์ขายดีขึ้นมากนั่นเองค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ บริษัทค่ะก็ยังมีกำไรสะสมค่อนข้างมากนะคะ เมื่อรวมกับส่วนล้ำมูลค่าหุ้นก็จะมีตัวเลขระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทเลยค่ะ และที่สำคัญคือไม่มีหนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดประเมินมูลค่าพื้นฐานจากกำไรไตรมาสที่หนึ่ง เทียบเท่ากับทั้งปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่า อี พี เอส ค่ะน่าจะอยู่ได้ในระดับ สี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งเมื่อเราใช้ค่า พี อี แค่ระดับ สิบสอง เท่านะคะ ก็จะได้มูลค่าหุ้นที่น่าสนใจอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ โดยสัญญาณกราฟตอนนี้นะคะ ก็ฟื้นตัวครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนค่ะ ซึ่งเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ดีดตัวขึ้นรับเป็น Buy Signal แล้วนะคะ โดยสร้างสัญญาณเป็น V shape ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ลุ้นแนวต้านที่ระดับ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกได้แก่หุ้น AAV ค่ะ ซื้อเล่นสั้น ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ถึง สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไป VIH นะคะ ซื้อเล่นสั้นค่ะ ให้กรอบราคาไว้ที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์ถึง สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้าย Star นะคะ ซื้อเล่นสั้นค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทถึง เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรก BCP นะคะ หาจังหวะขายค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ที เค ค่ะ ตอนนี้เข้าเขตซื้อมากเกินไป ให้กรอบราคาไว้ที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ถึง สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้าย DSGT ค่ะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปเช่นกันค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ถึง สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ